ทางซ้ายลูกทางซ้ายหน่อย
คนตบมือใครครับ
คนดูตบมือให้เรา
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เขาถามผมตลอดเวลาเลยบอกว่ากลัวกรรมการถามแล้วตอบไม่ได้
โอ้เหรอ
กังวลมากไหมลูก
กังวลอยู่ครับ
กังวลอยู่เดี๋ยวกรรมการคุยจะรู้กรรมการใจดีมากพร้อมไหมลูก
ครับ
ถ้าพร้อมแล้วเชิญเลยครับ
เอาละค่ะ
สวัสดีครับหนูชื่อเด็กชายก้องภพงามประดับครับ ชื่อเล่นชื่อน้องเนสเล่ครับ อายุแปดขวบเรียนอยู่ชั้นอนุบาลสามทับหนึ่งครับ เรียนอยู่โรงเรียนสอนคนตาบอดกรุงเทพครับ
น้องเนสเล่มีปัญหาเกี่ยวกับสายตาใช่ไหมครับ
ครับ
อ๋อ
ตั้งแต่กำเนิดเลยหรือเปล่าครับ
ครับ
อืม
แล้วอย่างนี้เนี่ยเวลาใช้ชีวิตเนี่ยเราทำอะไรเองไหมครับหรือว่าให้คุณแม่ทำให้ครับ
ใส่ชุดนักเรียนเอง
เฮ้ย
อาบน้ำเอง
ครับ
กินข้าวเองครับ
โอ้เก่งมากเอ๊ะแล้วเวลาอยู่บ้านนี่ดื้อเปล่าเนี่ยเราเนี่ย
ดื้อครับ
อ้าวจบเลย <laughs> ดื้อยังไงอ่ะดื้อยังไงอ่ะ
บางทีหนูก็ไปเช่าแผงฤทธิ์กับพ่อแม่ แผงฤทธิ์บางทีก็ แม่เอาไม้แขวนเสื้อตีเลยครับ
อ๋อ เออ
เออพูดตรงดีเว้ย
การแผงฤทธิ์นี่หนูว่ามันดีไหม
ไม่ดีครับ
นี่ด้านหลังมานี่วันนี้เอาเครื่องดนตรีอะไรมาด้วยลูก
เปิงมางครับ
ฝึกเล่นมานานยังครับ
ฝึกมาตั้งแต่ห้าขวบครับ
อ๋อ เริ่มฝึกได้ยังไงครับลูก
คือหนูฟังแล้วหนูก็ชอบแล้วพ่อเขาก็แนะด้วยครับ
อ๋อ คุณพ่อนี่ทำวงปี่พาทย์ด้วยหรือเปล่าครับ
เปล่าครับ เมื่อก่อนนี้พ่อเขาเคยตีเปิงนะฮะ
อ๋อ แล้วตีแล้วรู้สึกชอบมันเพราะอะไรครับ
เสียงมันเพราะครับ
โตขึ้นอยากเป็นอะไรลูก
โตขึ้นหนูอยากมีห้องอัดเสียงครับแล้วก็ อยากเป็นครูสอนดนตรีไทยครับแล้วก็อยากมีวงดนตรีลูกทุ่งครับ
โอ้
วันนี้แน่นอนมาโชว์เปิงมาให้พวกเราดู
ถ้ากรรมการให้ผ่านเนี่ยความฝันของหนูคืออะไรครับ
อยากได้เปิงมังใหม่ครับ
อ้าวแล้วข้างหลังอ่ะ
อันนั้นมันเป็นหน้าแก้วครับมันไม่เหมาะสมที่จะออกงานนะฮะ
อ๋อแล้วต้องเป็นหน้าอะไรครับ
หน้าหนังฮะมันเขาหน้าหนังเพาะขวาครับ
อ๋อ มาดูฝีมือหน่อยดิ
นั่นน่ะสิ
เออเออได้ไหมได้ไหม
ได้ครับ
อยากชมอะไรก่อนครับ
เอาตัวอย่างดูว่ามันเป็นยังไงฮะโก้
ดูว่าข้อมือมันจะพริ้วแค่ไหน
อ่า
ไล่ลูกให้ดูหน่อย
โชว์ไล่เสียงหน่อยอ่ะ
ได้ครับได้
อ่ามา
ดูหน้าดูหน้า
พ่อ
มีพอด้วย มีพอด้วย
พ่อครับ
ชอบตรงนี้
จังหวะจบนี่ดูเป็นกันเองดีนะฮะ
นี่นี่
ลั่นลั่นลั่น
นี่ นี่ ใช้จังหวะ
นี่ยังไม่ใช่ชุดใหญ่ไฟกระพริบเตรียมมาครับ
แหม นี่
นี่ รับทุกมุก ใช่เขาอยู่ในโลกเขาเลยอ่ะ
เนสเล่ครับ ที่เราเตรียมมาไม่ใช่ว่าตีเปิงอย่างเดียวใช่ไหมลูก
ครับ คือตีกับเพลงคนล่าฝันครับ
นี่ ฝันอนาคตเมื่อโตขึ้นอยากจะมีห้องซ้อมดนตรีอยากเป็นครูดนตรีไทย
ครับ ครับ
วันนี้จะมาเล่นเพลงคนล่าฝันครับ และเพื่อให้การแสดงชุดนี้สมบูรณ์แบบ เรามีนักร้องรับเชิญมาร่วม
อีกแล้วครับท่าน
ร้องเพลงให้กับน้องเนสเล่ด้วย เนสเล่พร้อมไหมครับ
ครับ
ท่านผู้ชมพร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญพบกับ พี่สงกรานต์ The Voice ครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับ เนสเล่ครับตอนนี้พี่สงกรานต์อยู่ทางขวามือเราลูก สวัสดีครับ
ครับ ตีรับทุกคน
วันนี้เทคิวครึ่งวันให้กับน้องเนสเล่เลยครับเพื่อ
โอ้โหเยี่ยมเลยครับ
ให้โชว์นี้สมบูรณ์แบบที่สุดครับถ้าพร้อมแล้วขอเชิญพบกับบทเพลงคนล่าฝันจากเนสเล่และพี่สงกรานต์ครับ
แสงตะวันเพิ่งจะโผล่พ้นขอบฟ้ามีเวลาให้คนเราอีกมากมายพาชีวิตก้าวไปสู่ยังจุดหมายทั้งเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายก็น่าลองมองดูฟ้าฝูงนกกาเที่ยวหากินไปยังถิ่นแดนไกลสุดสายตา เหมือนย้ำเตือนว่าชีวิตล้วนเกิดมาแสวงหาต่อสู้และดิ้นรนโอ้ชีวิตมีอะไรตั้งเยอะแยะมีเกิดแก่เจ็บตายคล้ายๆกัน แต่สิ่งที่มีไม่เหมือนคือความฝันอยู่ที่ใครจะละมันให้อยู่มือ โอ้ชีวิตมีอะไรตั้งเยอะแยะไม่เกิดแก่เจ็บตายคล้ายๆกัน แต่สิ่งที่มีไม่เหมือนคือความฝันอยู่ที่ใครจะละมันให้อยู่มือโอ้ชีวิตมีอะไรตั้งเยอะแยะไม่เกิดแก่เจ็บตายคล้ายๆกัน แต่สิ่งที่มีไม่เหมือนคือความฝันอยู่ที่ใครจะละมันให้อยู่มือ
โอ้โห
เนสเล่และพี่สงกรานต์ครับ เสียงพี่สงกรานต์เป็นไงครับ
เพราะครับ
เพราะนะครับ
เพราะมากๆด้วยครับ
โอ้ คนที่เสียงแบบนี้หน้าตาน่าจะเป็นยังไงครับ
หล่อครับ
อ๋อ
เด็กอ๋อเด็กเด็กอยู่เป็นฮะ ครับผม
ทางคณะกรรมการครับการแสดงชุดนี้เป็นยังไงบ้างครับ
โอ้โห สนุกสนานมากค่ะ ขอบคุณสงกรานต์มากนะคะ ที่มาให้ความบันเทิงกับพวกเรานะคะ เนสเล่เป็นโหหนูมีฝีมือมากเลยลูก แล้วที่สำคัญคือ ช่วงเวลาที่เขาอยู่กับเปิงมางนี่มันเหมือนเขาไปอยู่ในโลกส่วนตัวของเขา
ใช่
แล้วมันมีความสุขมากเพราะเขามีความสุขคนดูก็รับรู้ถึงความสุขของเขาได้ ขอบคุณมากๆนะครับลูก ขอบคุณครับ
ครับ
หนูหนูแค่รู้สึกประทับใจแล้วก็ มากมายยังบอกไม่ถูกนะครับเด็กหลายๆคนที่มีมากกว่าน้องเนสเล่เนี่ยยังยังบางบางคนยังคิดไม่ได้แบบเนสเล่เนสเล่ทำสิ่งนี้ได้ดีแล้วก็อยากจะนำสิ่งเนี้ย ไปสืบสานหรือว่าสืบต่อไปก็คือเหมือนว่าอยากให้ตัวเองเป็นครูดนตรีนะครับเพราะฉะนั้น บอกได้เลยว่าการแสดงเมื่อกี้ติดตาตึงใจโดยเฉพาะน้องสงกรานต์ร้องเพราะและน้องเนสเล่ตีมันมากครับสุดยอดครับ
ครับ
พี่สงกรานต์ครับเนสเล่รู้สึกยังไงกับน้องของเราครับ
ดีครับผมเหมือนที่พี่โก้บอกนะครับผมว่าจริงๆเนี่ย อนุบาลสามเนี่ย ผมยังไม่ได้เล่นดนตรีเลยนะแล้วก็ไม่รู้จักด้วยว่าดนตรีคืออะไรด้วยซ้ำอย่างเงี้ยคือน้อยมากที่แบบที่จะคิดได้แบบนี้นะครับก็ ผมว่าทำถ้าน้องทำต่อไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับแล้วได้เป็นครูอย่างที่เขาตั้งใจไว้เนี่ยผมว่าก็จะมี เด็กแบบเนสเล่เนี่ยอีกไปเยอะๆเยอะๆครับผมว่าขอบคุณครับ
และเนสเล่ครับมีอะไรอยากจะบอกกับพี่สงกรานต์ไหมลูก
ขอขอบคุณพี่สงกรานต์นะครับที่มาร่วมกับหนูในวันนี้ครับ
ครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ
ชอบมากชอบกันมาก
ความฝันอยากได้เปิงมางชุดใหม่เพราะว่าชุดที่ใช้อยู่เนี่ยเป็นเปิงมางหนังแก้ว
ครับ
อยากได้เป็นเปิงมางหนัง
อืม
ทางคณะกรรมการทั้งสามท่านว่าอย่างไรครับ
พวกเราสามคนพร้อมกันเลยว่าให้ ผ่าน
สมควรได้อย่างยิ่งสมควรได้อย่างยิ่งเพราะว่า
เนสเล่ครับ
ครับ
ตอนนี้ยกมาแล้วพี่ซุปพาเนสเล่มาอย่างนี้เนาะ จับแขนพี่ซุปไว้อ้อมมาครับอ้อมมาครับ
เสียดายนะถ้าเขาเห็นเขาคงชอบมากนะแต่หนูว่าเขาแค่เขาสัมผัสเขาก็รู้แล้วว่า เนี่ยดูดิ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 
น่าจะใช่อย่างที่อยากได้ไหมครับ
ใช่ครับ
ใช่นะครับยังไม่หมดแค่นี้นะลูก
โอ้
ยังมีของแถมให้อีก โตขึ้นอยากทำอะไรนะ
อยาก อยากทำห้องอัดเสียงแล้วก็อยากเป็นครูสอนดนตรีไทย
ห้องอัดเสียงใช่ไหม
ครับ
พี่ซุปยังไม่มีห้องให้พี่ซุปมีอันนี้ให้ก่อน
มีอะไรครับ
อ๋อ
พี่ซุปมีเจ้าหนี้ให้ครับ อุปกรณ์บันทึกเสียง
โอ้ย
ชอบไหมลูก
ชอบครับ
เดี๋ยวไปให้พ่อสอนมาเล่นยังไงนะครับ ทั้งเจ้าอุปกรณ์บันทึกเสียงและเปิงมางชุดนี้นะครับมอบไปกับน้องเนสเล่จากกลุ่มปตทครับขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณครับ
และวันนี้นะครับขอบคุณพี่สงกรานต์ครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณมากครับสงกรานต์ โอ
น้องเนสเล่และพี่สงกรานต์ครับ
้
ตอนนี้ Super สิบ ของเรามี ไลน์ โอ เอ ครับ เป็น Official Account ครับ ก็จะมีคลิปพิเศษมากมายเลย แล้วก็จะมีเรื่องราวที่เราสื่อสารกันได้นะครับ ติดต่อกันได้ง่ายขึ้นนะครับ ฝากแอดกันด้วยนะครับ ที่ แอท ซูเปอร์เทน ที วี ครับ สำหรับใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe นะครับ อย่าลืมไปกดพร้อมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆในคลิปถัดไปครับ